ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมผ่านมา ตำบลบ้านถิ่นนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ วัดหัวฝายนะครับ ฝนตกนะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็คือ ตลาดครับ หน้าวัดหัวฝายนะครับ ที่จะออกไปทางบ้านดงนะครับ ฝนตกขนาดนั้นครับ ตกเยอะเลยนะครับ ผมอยู่นี่ 30 นาทีตะกี้ ยังตกก่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ตก เยอะขนาดเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่จะขี่รถสัญจร มาตัง บ้านดงผ่านมาวัดหัวฝายนี่ก็ ขอให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ฝนน่าจะ พายุเข้านะครับ ฝนหลงฤดูนะครับสำหรับ ช่วงนี้หน้านี่น่าจะบ่มีฝนนะครับ ตกได้จะได้ผมก็ ยังงงอยู่นะครับ จะได้เขาก็ดูบรรยากาศฝนแล้วกันเนาะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็คือ ศาลาของ หมู่บ้านนะครับ ผมบ่ฮู้ว่า มันตกได้จะไดนะครับ โอ้มาอย่างแรงเลยนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับทล 4010นะครับที่ตกนี่นะครับ ตกขนาดนักเลยนะครับตอนนี้ครับ แรงขึ้นแรงขึ้นเลยนะครับ หนาวเย็นด้วยนะครับ จะได้ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยเนาะครับผม เป็นห่วงกันนะครับ เพราะว่า ฝูงจราจรท้องถนน มันอาจจะมีตะไคร่หรือว่าลื่นนะครับจะได้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับขอบคุณครับ